สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูต้นกล้าผักไทยนะคะ ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นการเพาะต้นกล้าขายหารายได้พิเศษนะคะ เพราะว่าตอนนี้เดือนมีนาแล้วค่ะ ใกล้จะถึงฤดูร้อนของญี่ปุ่นแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิ เดี๋ยวพอสักเดือนหลังเดือนเมษาเป็นต้นไปเนี่ย บางเขตของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเพาะต้นกล้าแล้วก็ปลูกผักไทยได้แล้ว แล้วก็ญี่ปุ่นหน้าร้อนสั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็แม่บ้านอะไรก็จะปลูกผักไทยไว้กินเอง อย่างเช่นกะเพราโหระพาแมงลักตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆตามระเบียง หรือใครที่มีพื้นที่เยอะหน่อยก็จะปลูกเยอะหน่อยนะคะ มาดูนะคะว่าเพาะอะไรมั่งนะคะ อันนี้จะเป็นมะเขือนะคะ มะเขือตอแหล สีขาว แล้วก็อันนี้มะเขือเปราะรักบี้นะคะ กะเพรากะเพราเขียวกะเพราแดง แล้วก็ตำลึงค่ะ แล้วก็พริก พริกขี้หนูสวน อันนี้จะเป็นโหระพาค่ะ สองอันนี้โหระพา แล้วก็พริกหยวก แล้วก็พริก พริกจะมีเยอะมากนะคะ หลายแบบมาก อันนี้เป็นแมงลักค่ะ แล้วก็มะละกอค่ะ ต้นกล้ามะละกอ แล้วก็มีจะมีมะเขือเปราะ มะเขือเปราะ มะเขือคางกบ มีฝักแม้วด้วยนะคะ ฝักแม้วกำลังงอกอยู่ อันนี้กะเพรารุ่นที่สามเพาะอีก อันนี้แมงลักบางส่วน แมงลักนะคะ แยกต้นกล้าแล้ว ตำลึง อันนี้แยกแล้วนะคะ แล้วก็แมงลัก ตรงนี้จะเป็นกิ่งชำชะอมนะคะ ยังไม่งอกนะคะ แล้วก็จะมีอ้อย อ้อยดำนะคะ กิ่งนี้ นี่โหระพาค่ะ โหระพา แล้วก็กระชายยังไม่งอก อันนี้กระเจี๊ยบแดงค่ะ กระเจี๊ยบแดง อันนี้กะเพราแดง อันนี้ก็โหระพาอีกแล้ว อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะ กำลังงอกออกมา ข้าวโพดหวานญี่ปุ่น แล้วก็ข้าวโพดข้าวเหนียว อ่า ทับทิมสยามนะคะ นี่พริกขี้หนูสวน แล้วก็อะไรคะ ขมิ้น แล้วก็เผือกหอมไทย ตรงนี้ก็จะมีมะเขือต่างๆนะคะ มะเขือ มะเขือ แล้วก็ฝักแม้ว แล้วก็ กะเพรา มะเขือเปราะ อันนี้มะเขือเปราะ แล้วก็มีถั่วพู มีอันนี้มะเขือที่กิ่งชำนะคะ มีกระถิน มีสโหน่แล้วก็อันนี้จะเป็นแมงลักอีก อันนี้เป็นมะละกอทดลองเอาไว้ในเฮาส์นะคะ อันนี้ไม่ตายแต่ว่าใบร่วงหมดเลย อันนี้เป็นมะกรูดนะคะ มะกรูดกำลังแตกออกมา อันเนี้ย ใช่ ฝั่งนี้ก็ จะเป็นต้นกล้า พริก อันนี้อะไรคะ ผักชีลาว แล้วก็พริกต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพริก super hot นะคะ กิ่งชำมะเขือพวง อันนี้กิ่งชำมะเขือพวงออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็กิ่งชำมะกรูด อันนี้ฝรั่งขี้นกค่ะ แล้วก็ชีฝรั่ง ตะไคร้ บัวบก นะคะ พริกบางส่วนอีก แล้วก็อะไรคะ อะไร ผักแพ้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกเหมือนกันค่ะ พริก พริก เนี่ยก็พริกค่ะ พริก พริกเยอะค่ะ พริกปลูกเองด้วยนะคะ แล้วก็จะเยอะหน่อยค่ะ พริก เป็น super hot เอฟ วัน นะคะ อืม แล้วก็ต้นกล้า kale ค่ะ kale อันนี้วิตามินเยอะมาก แล้วก็ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่ปลูกเองนะคะ กับต้นกล้าแตงกวา ก็จะประมาณแค่นี้นะคะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หากทำคลิปใหม่มีอะไรก็แนะนำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ